สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนมาเจอกับคุณครูแพรวอีกแล้วก็คือวิชาภาษาไทยนั่นเอง วันนี้นะคะคุณครูจะสอนลูกๆเรื่องของสระอินะคะสระอิเนี่ยเป็นเสียงสั้นอีกแล้วเสียงสั้นเหมือนเหมือนกับสระอะเลยใช่ไหมเออแล้วเดี๋ยววันนี้นะมันเป็นวิธีมันมีอีกวิธีนึงที่จะทำให้ลูกๆเนี่ยจำสระอิได้ง่ายขึ้นก็คือการร้องเพลงนั่นเองนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาลูกๆไปฟังเพลงสระอิกันนะว่าเขาร้องแบบไหนแล้วก็ให้ลูกๆเนี่ยฝึกร้องไปตามเขานะคะแล้วก็เต้นไปด้วยนะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลย
ดูสิสระอิ นั้นมีเสียงสั้น วางไว้ข้างบนตัวอักษรนะจ๊ะ ดูสิ ปิติ นิธิ มิสิ อินั้นจำกันให้ดีนะเธอ ดูสิสระอิ แม้มีตัวสะกด ไม่ลดคงลอยบนอักษรนะจ๊ะ ชิงช้ามาวิ่งโพพินบินว่อน แน่นอนคำอิมีเสียงสั้นจริงๆ ดูสิสระอิ นั้นมีเสียงสั้น วางไว้ข้าง
จบไปแล้วนะคะเพลงสระอิเป็นยังไงร้องได้หรือยังเดี๋ยวลองฝึกร้องไปเรื่อยๆนะคะในเวลาว่างนักเรียนก็ลองร้องไปเรื่อยๆนะอ่ะคราวนี้คุณครูจะพาลูกๆเนี่ยมาเขียนสระอิดูนะว่ามันเป็นแบบไหนนะคะที่เขาบอกว่าสระอิเนี่ยมันมีเสียงสั้นใช่ไหมแล้วมันก็จะต้องวางไว้ข้างบนตัวอักษรเท่านั้นก็หมายความว่าเราเนี่ยจะต้องเอาพยัญชนะวางไว้ข้างล่างก่อนใช่ไหมแล้วไอ้เจ้าสระอิเนี่ยมันจะเอาไปวางไว้ด้านบนของพยัญชนะนั้นๆนะคะอ่ะมาลองเขียนพร้อมกันตรงนี้ลูกดูที่คุณครูเขียนไว้เลขหนึ่งเลขหนึ่งตรงนี้นะคะอ่ะให้ลูกเริ่มจากมุมตรงนี้ก่อนแล้วก็ขีดไปด้านข้างแบบนี้ปึ๊บ หลังจากนั้นก็หมายเลขสองก็คือให้ขีดโค้งลงมาปึ๊บแล้วมันก็จะมาจบกับจุดที่เราเริ่มต้นเขียนเมื่อกี้นั่นเองนะก็ได้แล้วสระอิง่ายไหมง่ายมากๆเลยมีแค่ตัวเดียวด้วยนะไม่มีฝาแฝดนะมันมีแค่ตัวเดียวนะคะเดี๋ยวลองอีกทีนึงนะลองเขียนเองแบบไม่ต้องเขียนตามเขานะอ่ะดูเริ่มจากขีดไปด้านข้างก่อนค่ะขีดไปด้านข้างหลังจากนั้นก็โค้งแล้วก็มาจบที่จุดเดียวกับจุดเริ่มต้นของเราปุ๊บเสร็จแล้วสระอีนั่นเองนะคะเป็นแบบนี้แหละสระอีนะเดี๋ยวนักเรียนไปฝึกร้องเพลงแล้วก็ฝึกเขียนสระอีกันนะคะลงในกระดาษที่มีอยู่หรือว่าลงในใบงานที่คุณครูให้ไปแล้วก็ได้นะลองเขียนตามเขาดูนะคะแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเราลองมาอ่านคำที่เป็นสระอีกันนะวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย